ตอน 3 ของ Storytelling with Data นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่องความเข้าใจผิดของคำว่า Infographic ให้ฟังกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เรียนสามารถเรียนนี้ก่อน แล้วก็มีตัวอย่าง1และ 2 นะคะ วางไว้ใน playlist ด้านล่างนี้นะคะ ใน YouTube หรือว่าถ้าใน Facebook ก็ลอง search ดูได้นะคะ คราวนี้วันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่อง Infographic และความเข้าใจผิด เราชอบคิดค่ะว่าจริงๆแล้ว Infographic คือมีไอคอน แล้วก็มีตัวหนังสือ แล้วเราก็ดูนะคะ อย่างภาพนี้เป็นต้น ภาพนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะคะ มันมีตัวหนังสือหรือ info มากกว่ากราฟิก แล้วไม่ได้มีการบอกว่าจะต้องมองตรงไหน เพราะฉะนั้นข้อแรกของความเข้าใจผิดของอินโฟกราฟิกจากหนังสือเล่มนี้คือ tell me where to look หรือว่าบอกฉันหน่อยว่าต้องมองตรงไหน เราทำสื่อลงโซเชียลมีเดียนะคะทุกคน เราทำสื่อลงหนังสือเนี่ย คนฟังหรือเรา present เนาะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ virtual เนี่ย คนเขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆเราอยากจะให้มองตรงไหน เพราะฉะนั้นสื่อความหมายด้วยอินโฟกราฟิกคือ 1. เน้นให้ตัวหนาขึ้นนะคะ ไม่ใช่ตัวหนาทั้งหมด 2. นะคะ อาจจะเน้นสีใช่ไหมคะที่เราบอกกันแล้ว คราวนี้อาจารย์มีตัวอย่างง่ายๆ อย่างแรกค่ะ วันนี้มีตัวอย่างกาแฟแล้วก็ Netflix 2 อย่าง ตัวอย่างเวลาเราเดินเข้าร้านกาแฟเคยเป็นไหมสรุปเอาอะไรดีคะ กาแฟ ลาเต้ คาปูชิโน่ เอ๊ะ อะไรกินแล้วมันมีนมไม่มีนม ลองเปลี่ยนมาเป็นภาพนี้ดูค่ะ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างถ้าเราไป search คำว่า #dataviz ใน Twitter นะคะมีเยอะมากเลย คือเขาเอาข้อมูลมาไล่เรียงกันใหม่ให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากกินเข้มแค่ไหนอยู่ก็จิ้มอันนั้นแหละ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้อินโฟกราฟิกที่ทำให้คนเข้าใจง่ายมากขึ้น นี่แทบไม่มี info คือมี info นะ คือแทนที่เราจะเขียนสัดส่วน แต่เราเปลี่ยนด้วยสี เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนสีความเข้มไล่เรียงเหมือนที่เราพูดใน episode 2เนี่ยค่ะเนาะ เราสามารถทำให้อินโฟกราฟิกอ่ะมันเห็นภาพมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเยอะเนาะแต่ว่าให้คนเข้าใจความหมายว่าทันทีเลยว่าเฮ้ยสีเข้มมันแปลว่ากาแฟเยอะ สีอ่อนแปลว่ากาแฟน้อย หรือว่าแบบหวานอะไรก็ช่างเนาะว่าไปคนที่กินนมไม่ได้ก็อเมริกาโน่นะคะแบบเย็นไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่ตกหวานหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะมาเป็นแบบ dirty latte อะไรก็ว่าไป ต่อมาค่ะทุกคนเรามาที่เรื่องความเข้าใจผิดอย่างที่2ก็คือการใช้กราฟพายและการใช้การมองของคนเราดวงตาของคนเราเนี่ยนะคะ จะสะดวกในการมองอย่างนี้มากกว่าซ้ายมาขวา แต่เราจะไม่ค่อย <laughs> คือเวลาที่มองวนๆเนี่ยค่ะ วนๆอย่างเงี้ย ถ้าเรามีตัวอย่างกราฟพายประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันมองยาก อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ อันนี้เป็นตัวอย่างจริงของการได้รางวัล Emmy Awards ของ Netflix นะคะ แล้วก็ HBO เนาะ เล่าเมาส์เรื่องซีรีส์ให้ฟังแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ คือเราอยากจะดูว่าในปี 2015 ถึง 2021 จริงๆ แล้วสิ่งที่เราอยากจะเล่าคือรู้ไหมว่า Netflix อ่ะ เฮ้ย เริ่มมา win แล้วนะ ถ้าเป็นกราฟโดนัทอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเรามองออกยากมากว่า Netflix ชนะแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นกราฟ Stack Chart ปุ๊บ หน้าตาอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นคะ สิ่งที่มันเจ๋งคืออย่างนี้ค่ะ เราสามารถมองแล้วบอกได้เลยว่าปี 2021 เนี่ย Netflix เริ่มมีสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนของการชนะเอมมี่ชนะ HBO แล้ว คือ HBO เนี่ยค่อยๆ ถดถอยลงมาเรื่อยๆ นี่เป็นตัวอย่างของการที่ถ้าเราใช้กราฟโดนัทกับกราฟ stack โดนัทมองวนๆเทียบกันเนี่ย วนกี่รอบ นี่มี 6 วงใช่ไหมคะ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็น HBO กับ Netflix แล้วมาแสดงเป็นกราฟ Stack Chart 2 อันใช่ไหมคะ แล้ววางคู่กันไปเป็นปีๆ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าแต่ละปีใครชนะใคร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของความเข้าใจผิดในอินโฟกราฟิกนะคะ บางทีกราฟวงกลมหรือโดนัทอาจจะไม่เหมาะเช่นกันนะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ความเข้าใจผิดของอินโฟกราฟิกนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ อะไรก็ตามที่เป็น 3D gradient 3 มิติ เราจะเคยเห็นเนาะมันมีภาพสวยๆ ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจารย์ว่าดีมากๆนะคะ ภาพที่เป็นนีออน gradient งามๆเนาะมีเหลือบอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่สวยนะคะ แต่คนจะมองแล้วเกิด eye strain หรือปวดตาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะแสดงอะไรก็ตามให้คนมองออนไลน์นานๆ มองผ่านมือถือนานๆเนี่ย ไม่อยากให้แบบต้องแบบมาใส่แว่นเนี่ยใส่แว่นให้ดูอย่างเงี้ย ต้องแบบโอ้อะไรเนี่ยแบบแสบตามากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่เราสามารถทำให้ภาพเข้าใจง่าย อย่าใช้ gradient อย่าใช้ 3 มิติ ให้คนมองสบายๆธรรมดา มองแบบ flat ธรรมดาค่ะ แล้วคนจะสามารถเข้าใจได้ว่าภาพนี้สัดส่วนมันเป็นอย่างไร อย่างภาพ Netflix เมื่อกี้เช่นกัน ถ้าเราทำเป็น 3 มิติเป็นอย่างนี้ โหงงยับเลย แต่ถ้าเป็น flat design หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็มองแล้วเข้าใจได้ว่าระดับน้ำระดับของหนังที่ชนะเอมมี่ที่เป็นสีเด่นเนี่ยนะคะ มันต่างกันอย่างไร วันนี้นะคะเรามา 3 เรื่องนะคะ ในการที่เราพูดถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอินโฟกราฟิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งแต้มสีเกินจำเป็น การใช้ตัวหนังสือเกินจำเป็น หรือการใช้กราฟวงกลมมากเกินความจำเป็นค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนลองกลับไปดูที่บ้านนะคะ ว่าจริงๆแล้วสไลด์ของเราเนี่ยมองแล้วปวดตาไหม มองแล้วต้องมองวนๆไหม แล้วยังไงมาเรียนกัน episode หน้านะคะ เหลืออีก 2 episode เท่านั้นกับหนังสือเล่มนี้ Storytelling with Data ค่ะ